สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยุ้ยก็จะพาเพื่อนๆมาทำแกงไหลบัวนะคะ ไหลบัวหายากมากเลย พอดียุ้ยไปตลาดแล้วได้ไหลบัวมา เราจะมาแกงกะทิไหลบัวใส่ปลาทูด้วยกันนะคะ ก็มาดูส่วนผสมกันนะคะ ในสูตรของยุ้ยเนาะ ก็จะมี หลักคือไหลบัวนะคะ อันนี้ยุ้ยปอกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีกะทิ ยุ้ยใช้กะทิของอร่อยดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีกะทิสดก็สามารถคั้นกะทิสดได้ ก็จะใช้อยู่ประมาณ 500 กรัมนะคะเนาะ แล้วก็จะมี พริกแกง อันนี้ยุ้ยก็ตำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววิธีการตำยุ้ยจะสอนในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาทูนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะก้างปลาทูกันออกอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปดูส่วนผสมแล้วก็ วิธีการทำต่อไปได้เลยนะคะ ค่ะ ตั้งไฟนะคะ ไม่ต้องเอาไฟแรงมาก เอาปานกลางนะคะ เนาะ ใส่กะทิลงไป ใส่หัวกะทิแค่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะเคี่ยว ตัวพริกแกงนะคะ ให้มันหอมก่อนเนาะ เดี๋ยวรอ ให้กะทิร้อนกว่านี้นิดนึง กะทิร้อนแล้วใส่พริกแกงนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เคี่ยวให้พริกแกงมันสุกแล้วก็ให้มันหอมก่อนเนาะ เวลาเราแกงเสร็จ แกงเราจะได้หอม เคี่ยวไปสักครู่หนึ่งก่อนนะ เคี่ยวไปสักประมาณครึ่งนาทีอะค่ะ พอพริกแกงเราสุกแล้วหอมแล้วเนาะ เราก็ใส่หางกะทิลงไปได้เลย ยุ้ยเอากะทิกล่องทำนะคะ ฉะนั้นกะทิกล่องมันจะมีหัวกะทิข้นๆอยู่แล้วเนาะ เราก็เติมน้ำเปล่า ไปนิดนึงเพื่อจะให้มันเป็นหางกะทินะคะ เติมน้ำเปล่านิดนึงนะคะ สักประมาณ 200 ถึง 300 กรัมนะคะ รอแป๊บหนึ่งให้กะทิ เดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ กะทิเริ่มเดือดแล้วสีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ใส่ปลาทูที่แกะก้างออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ปลาทูลงไป ใส่หัวปลาทูด้วยเนาะ หัวปลาทูมันจะหอม อันนี้ยุ้ยทำกินเองนะ ก็เลยจะใส่ตัวเนื้อปลาทูเยอะหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ทำขายเนาะก็ อาจจะใส่น้อยกว่านี้อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ จากนั้นปรุงรสค่ะ ถ้าเพื่อนๆมี ซุป หมายถึงก้อน ปรุงรสเช่นคนออะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ก้อนหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าของยุ้ย หมดพอดีก็เลยจะใส่เป็นรสดีนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะ รสดีครึ่งช้อนโต๊ะ ขาดไม่ได้ผงนัวค่ะเพื่อนๆ ผงนัว แล้วก็ น้ำปลา 1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เกลือนิดนึง สัก หยิบมือนะคะ ปล่อยให้เขาเดือด ให้ความหอมของกลิ่นปลาทูออกมาก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งสักประมาณ 5 นาทีเนาะ อันนี้คือเราแกงกะทิ กะทิมันจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าบางบ้านอาจจะใส่น้ำตาลปิ๊บ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโตนดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแม้แต่น้ำตาลทรายแดงทรายขาวนะคะ ก็จะใส่ก็ได้ ก็แล้วแต่สูตรของแต่ละบ้านเนาะไม่เหมือนกัน แต่สำหรับสูตรยุ้ยก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่ากะทิเขา มีความหวานในตัวอยู่แล้ว เวลาเราแกงออกมามันก็จะมีความหวานความนัวอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆคะ ยุ้ยได้กลิ่นความหอมของ ตัวปลาทูเนาะออกมาแล้วนะคะ แล้วก็น้ำเดือดแล้ว พริกแกงก็น่าจะสุกหมดแล้วเนาะ จากนั้นเราจะใส่ไหลบัวนะคะ ไหลบัวล้างเรียบร้อยแล้วใส่ไปเลย คนสักนิดนึง รอให้ไหลบัวสุกแป๊บนึงนะคะ ไหลบัวนี้เขาสามารถทานดิบได้อยู่แล้วเนาะ เราก็ ให้น้ำเดือดอีกสักประมาณนาทีหนึ่ง แล้วเราก็ปิดไฟ พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอไหลบัวสุกแป๊บนึงนะ เพื่อนๆคะไหลบัวสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ยุ้ยรอไปประมาณ1นาทีเนาะ เพิ่มความหอมนิดนึง นะคะ ก็ใส่ใบมะกรูดลงไป แล้วก็ ปิดไฟได้ค่ะ เรียบร้อย แกงกะทิไหลบัวใส่ปลาทู พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ แกงกะทิ ไหลบัวใส่ปลาทูหอมๆ เสิร์ฟบนโต๊ะอาหารได้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยิ่งใส่ใบมะกรูดเข้าไปยิ่ง ช่วยเสริมให้ ไหลบัวอร่อยมากขึ้น เรียบร้อยค่ะ พร้อมรับประทานค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ยุ้ยสร้างคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ